ขี้อ้วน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 
ผู้ใดมาลูก
จ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ
ผู้ใด
จ๊ะเอ๊ะ มามาหาแม่เด้อ
ทำทาทำทามาทางอื่นนี่แหละ
เฮ้ย
นี่หลายคิดหอดแม่บ่ลูก บ๊ายบาย
สิไม่ได้จากป่าสมบัติ
บ๊ายบายแม่บ๊ายบาย
หามนอนเด้อเด้ออีหนูน่ะ
<laughs> บอกแม่พานอนแต่หัวค่ำเลย
แม่นอนหัวค่ำค่ะ
หามนอนเด้อเมื่อคืนนี้นอนหูข้างหูเนี่ยนอนแต่4 ทุ่ม
ตื่นจะโมง
ยาวเลยเกือบ3 โมงเช้า
ป้าตอนนี้จากกลับบ้านจ้า
ป่าคิดหอดเด้อป่านถ้าสั่นบ่ให้เอาเมื่อเด้อป่าไปส่งลูกซีมาอื่น สมัยได้เขียนนะมาอื่นไปซีสะเกีย
คิดถึงแม่ไหมคะหนูคิดถึงแม่ไหมคะ
ไม่ค่ะแล้วหนูว่าคิดถึงป่าเนาะ
คิดถึงแม่ยังแม่เขาเอาบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
เอาเอาเอา
เออจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บเฮ็ดเปลี่ยนอยู่เรื่องนาฬิตาน่ะ
อ่ะบ๊ายบายป้า
จุ๊บจุ๊บ
ทุจ้ายัง
ทุจ้าก่อนค่ะ
ทุจ้าแห้งใด
หนูทุจ้าไม่รู้
แม่มึงรถแล้วสิเมื่อแล้ว
ทุจ้าแห้งไหน
เอาของล่ะไปเอาไหม
เอาขวดลูกก็ไม่ได้
เอามาเสียไปล้างเอาดอก
มารับหนูน้อยวันนี้ทุกคน กลับบ้าน หลังจากที่เราไลฟ์สดเราก็เลยมาฝากไว้ ป้ามาเรียงรอ
คิดถึงจังเลยค่ะ
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยจ้า เออฮายโยฮายโย ชุดไหมบ่เนี่ย
บอ
คือยังไม่เคยเห็นใส่ชุดนี้เถอะ
เคยใส่อยู่ตัวบริไทยเซ็ม เป็นไรอะไรอย่างดุมืออยู่เป็นยังไงไหนคุยกับพ่อสิป๊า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 
<laughs> หนึ่งต่างตั้ม อาริกาโตโกใจมาจิจ้า เฮ้ย
เรื่องขา ด้วยอย่างนั้น
สองคืนอยู่นี่สองคืนแน่นอนบ่
ช่วงแรกอาบน้ำ
คืนแรก
ถ้าได้อาบมาสิอาบให้
คืนแรกนอนจะม่วงบอกแฟนคลับเนี่ยคืนแรกนอนจะม่วง
แรกนอนอันตี 5 16 นาที 6 ทุ่มจะตี
จากจะม่วง
จาก6 ทุ่ม
ฮอด
ฮอดตี 5 16 นาที
บ่นอน
บ่นอนจ้า บ่นอนจ้า
ไปบ๊ายบายป่ะ
โอ้จุบ
เว้ยจูบ
ส่งจูบแล้ว
เนี่ย
บ๊ายบายจูบเออ
จูบไปนอนไปอีกไปนอนอีกเมื่อใด
อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะ
จูบจูบ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
9 เดือน
จูบ
จูบ
เออนาฬิตาเก่งค่ะอีหมูหน่อย
จูบจับ
ลุงกลับแล้วเด้อลุง
บ๊ายบายลุงไป
กลับแล้วนะคะ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายลุงเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ อ่ะอ่ะอ่ะ
มารับเด็กกลับบ้าน
จุบก็เป็น
มารับเด็กกลับบ้าน เด็กน้อยกลับบ้าน
เองนะกลับบ้านค่ะจึงจึงจึงกะจึงจึงจึงจะจึงจึงกะจึงจึงจึงจะจึงจึง
ฮะโยฮะโย จังหวัดสุนีบ่เคยเห็นเทื่อจันดอกก็เลยทวง
วันนี้มึงป่าไปละ
ที่ไปใช้เนี่ย
กลับ
คนหลายบ้านที่ไปใช้ไอ้ ฮะ คนหลายบ้านจะไปไหนคะ
เนี่ย พาตัวไปใจอีกนอกซะ
ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
จึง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 บัวบัว
เพราะว่าบ้านป่าเป็นสองคืนพี่น้องคืนแรกเฮ็ดเสียนป้า ตื่นเที่ยงคืนฮอดตีห้าก็ยังนอนมื้อแรกก็เฮ็ดเสียนแม่นต่อบัดนี้
บ่ได้ต้องนอนได้เว้นได้ไหมแล้วลูกเด้อ
พาลงมาเรียนเด้อ เพราะว่าจะไปกินปิ้งหมูบ้าน นี่ลุย <laughs> บอสอันเพิ่นโทรมาเอิ้นสองรอบแล้วฉันบ่ไป
ไปล้างรอบบ่
เออก็จะไปอยู่ดอกฉันดอก
แต่ว่าแม่สินอนกับลูกแล้วมันเนี่ย ไม่ไหวนะจ๊ะ
โอ้บ้านใครมาถึงบ้านใครแล้ววะ
ถึงบ้านแล้วค่ะ
พุ่นถ้าพุ่นก็ ช่องแปดทั้งพุ่น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาไปไปไป
อ่ะจูบจูบ กำลังเห็นจูบอ่ะจูบจูบ
จูบเอ้ย เอ้ย จะมาจูบอย่างล่ะ
เอานี่แหละเดี๋ยวมาเอา
เอาลงหมดเลยค่ะ วะ ลงไป
นอนจะไปหาไอ้เธอเหรอนอนน่ะ
น้องเต้อย่ากวนน้องลูก หางอ่ะนะโอ้ยลูกเอ้ย
เข้ามา ขาเพื่อน
ขาใคร
โอ้นางถาร้านเลยมาย่ายเนี่ย คือไง
อ่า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 
คิดถึงหนูมาก หนูไปหลายวัน 2 วันเลย
คิดถึงหนูไหมคะ คิดถึงหนูไหมคะ
อ่ะจุ๊บให้ยายดูทำไมจุ๊บเป็นเรียง
มาจุ๊บมาจุ๊บเป็นไง จุ๊บไปแล้วย่ายเฮ็ดมือจุ๊บไปแล้วเด้
ส่งจุ๊บแล้วจุ๊บจุ๊บ
เอาโซ่นมไปยังบ่ได้
<laughs> จะมาโชว์จิมิไม่ได้นะ
เอายิ้มลูกยิ้มไหมยิ้มได้ลูกละยิ้มได้ลูก
พนักงานป่า2 คืน
เอาตั้งงับตั้งงับเอาลงมือกันดู แสดงแนวใด
แสดงแล้วไปแล้วบัดนี้
บอกเอาเด้ออันนี้
ไม่เอาลูกไม่เอา
เดี๋ยวไปทิม
ระวังช็อกเด้อมีช็อกบ่อยู่หัน
บ่ จะไปข้ามเลี้ยงไก่
สิบีบกินนั่นน่ะแอลกอฮอล์ลูกไม่เอาค่ะ อ่ะ อันนี้อะไรอยู่เอาไปเอานี้ไป
มาพี่มาพี่มา
เฮ้ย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 
มาพี่มาพี่มาตาตา
เอาตั้งเงินเออไปรอไปดูไปแล้วพูดนะเปียวพูดแล้วแล้วแล้วทิชชู่เร็วไปทิชชู่เร็ว
ตาดีจ้ะอาตาดีจ้ะ
ไปทิชชู่เร็วไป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 
ไปได้เบิดแล้ว
มานี่มาพ่อมาเร็ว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 มาพี่
ไปจ้า
นาริตา
อย่า
อย่าไปยังสั้นผมไปไล่พอได้ไปอ๋อผมไปยังสั้นผมไปหาอีพอได้
อันเนี้ยนี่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 ตะ
โอ้ยหลุดละว่าดูดอก
เอาเมนเทอร์
ไม่เลย
ดื้อดื้อได้บังเด้อ
ก้านบ่เป็นกับไปได้เบิดก้านบ่เป็นกับไปได้เบิดบัวบัว
เพื่อนเอามาไว้เด้อหมกไก่
หมกไก่
เอาคนหมกนี่แม่ก็ให้เงินเพิ่นไปซื้อเนาะบางนึงก็ซื้อ
เป็นสาวเหรอพี่น้องบางเนี่ยเป็นสาวเหรอพี่น้อง
ไม่จะออกให้ลูกอมไปตัว
ปองไปพูดน่ะน่ะจะไปไหนหนูจะสนใจอะไรกับข้าวน่ะนะเจ้าหน่อยจะได้เมียนมองนี่ออกได้เพราะว่ามันเนี่ย
สิเอานี้สิเอา
มันได้ยางปิดเลยบัดนี้
ดื้อแล้วบ่ฟัง
เพราะว่าอย่างไรดีเพราะน้ำปลา
ดื้อ
อะไรนะอะไรนะเอาอะไรในมือ
บ่เอาลูกบ่เอาบ่เอา
ยังก็เก็บที่เอาอะไรออกจากอันนั้น
เอาใส่รถเข็นให้วิ่ง
เอาตัวลงเอาตัวออกไปเลย
ไปตามเฮ้ย
ชนชนชน
ไปอู้คือปูเถอะ
โทรศัพท์แตกไปเลย
อีหนูไม่ตีบูเลยลูกเอาจังไหนเอาจังไหนเอาจังไหนบูตั้มฮึมไป
ไปมันรถบัมบัดนี้
ไปเลยไปเลยจ้ะเอาอันนี้มา
ตู้เขาแม่ตู้เขาไปไหนเนี่ยมันหยิบใส่ก่อน
อ่ะชนยายทวดแล้วบัดนี้เอา
มันไปบ่ได้ลูก
ยัง
มันไปบ่ได้ลูกล่ะ
ข้อกั้นของน้องนะ บางคนบอกว่าน้องไม่มีคอกน้องมีคอกอยู่นะ แต่ว่าน้องยังอยู่เป็นอย่างบางยาม
มาค่ะมา
ตู้เข้าไปตู้นี่ตู้เข้าไปนี่
ฮึมนั่นมาค่ะ
เอาไป
ตะดึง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 เฮ้ยดึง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 เร็ว
ไปสู้เลยลูกทำเลย
หยุดสามจุก
งานเสร็จเลยโอ้ยไม่ค่ะ
โอ้ยตัวนี้ก็บ่ไหวตัวหนู
นี่บ่เอาไปอยู่ได้นี่
อย่าเอาก่อน
บ่อันนี้ปีนอะไรอยู่ตรงนั้นสูงอยู่
อย่ามาเด้อ
มันไม่ใช่สูงเขาจะทำท่านี้ หัวที่เราขาอยู่
นี่ยังเก่ง
ตามหัวคือหัว
เอ้าเอ้าเฮ้ยอย่า
ดื่มโต๊ะปาก
เก่งจังเลย
เก่งค่ะ
ทำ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 เฮ้ยอย่า
เต้นเต้นเต้น
เอ้าเราเที่ยงพอดี
ขาดแต่เต็มตัวแล้วก็อันดึดดึงดึดดึดดึงดึด ดึงดึดดึงดึด
เอ๊ะไปลอยลูกมันไม่รู้ก็กว้างไหม
งานมันยังไม่สนใจยังไง
ก็ดูร้อนสุดท้ายแล้วมาดู
ตึงตึง
พี่หนู
ตึงตึง
เอ้ย เอ้ย โอ้ย
สู้เขาลูก
ไปมาไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวเร็วๆมาไปเที่ยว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 
ดูพ่อดูพ่อ
โดนใจ
ตาตาเดี๋ยวคุยผีก่อนไปกัน
โอ้ยต่ำยะ
เอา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  เอาดิ เอา
โยกอะไร
ก็โดนเสียซื้อมา
โยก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 
น้ำตามันก็พอมันเด็ก
อันบาโยก
โอ้มันสองมือก็ต้องหาก็เก้า
โยกโยกโยก
มาเจ้าไม่ได้เป็นดอก
เอาเอา
ไปซื้อไม่บาทนี่ละ
ไม่ได้ขาดตัว
ตึงตะตึงตึงตะตึงตะตึงตึงตะตะตึงตะตึงตึงตะตะอย่ามาแซวขาบู อ่า
ไอ้ที่ยังรู้ล่ะ
สิไปแล้วมั้งอัน
ดึงดึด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  ดึงดึดดึงดึด
ตึงดิด เอาเอา
จับอัน มาไม่ได้ลูกมาไม่ได้ค่ะมาไม่ได้ค่ะ
คุณ
มาไม่ได้ตา
บ่งบอกถึงความหน้ามึน
เด็ดปากก่อน
เอาเอา
โอเคนะจ๊ะน้องติตามมาถึงบ้านแล้วจ้า